สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีช่วงค่ำๆพี่น้อง ตะเวนตกดินเรียบร้อย ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว กว่าสิมืดก็ทุ่มทุ่มกว่าเนาะ ซุมื้อนี้นานค่ำนานมืด ช่วงนี้ก็ว่างพี่น้องฝนบ่ตก บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็พากันนั่งจุ่ม เถียงนั่นเถียงนี่ อยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศฮ้อนฮ้อนโพดโพ ปาดพากันกินอีหยังเหรอ
สบายดีพี่น้อง
สบายจ้า
มามาพี่น้องย่างหูหมู
มันเข้ากับบรรยากาศอยู่บ่เจ้แหละหึจำว่าสิมานั่งปิ้งย่างอากาศคือฮ้อนแท้
เขาได้แรกไก่เตาไฟเนี่ย
คันบรรยากาศหนาวๆช่วงเกี่ยวข้าวแล้วน่ะเคยอยู่สิมานั่งปิ้งย่างหรือว่ากินหมูกระทะ
อันย่างลิ้นหมูกับหูหมู
ปาด
ซอยรีบมันจะซอยแต่กูดู
เมนูย่างหยังนี่เหรอ
ย่างลิ้นหมูกับหูหมูเจ้าค่ะ
เครื่องในหมูพี่น้อง
ยำบ่ได้หรอก
ลิ้นหมูกับหูหมู
บ่ย้ำให้เลือกเอา
เนื่องในโอกาสหยังคือได้กินดีแท้มื้อนี้ไผเลี้ยงอีก
ไม่รู้สิ
อายา บ่ต้องถามดอกพี่น้อง อันผู้ยืนอยู่นี่ล่ะ
หัวหน้าหัวหน้าพี่น้อง
ผู้ดีเข้าในเมืองมาเนาะบ่มีไปในเมืองมาซื้อจักสิซื้อหยังมากินดอกแต่ละมื้ออาหารบ้านเฮาก็อย่างที่เห็นแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแกงหน่อไม้หรือว่าป่าประมาณนั้นเนาะ ก็เลย ซื้อก็จะเป็นหมู
ได้กินมาคอกว่า
ซื้อเครื่องในมันมาสองเออสามโลเนาะลิ้นกับหูสามโล โลละ สี่หมื่นกีบ
ไม่ใช่ตัวแต่
จักพันจักจักบาท
ห่วยเขาไปเฮ็ดงานบ่ทันแล้ว
เจ็ดสิบกว่าบาท
งานอยู่ไหน
เจ็ดสิบกว่าบาทโลละเจ็ดสิบกว่าบาทซื้อมาสามโล
มาดู
ก็คือสิอิ่มอยู่พี่น้อง
รู้จักสิ
เอา
ไปกี่ทานเนาะ
เพราะว่าเจ้าคุณชีเปลี่ยนบอกแป๊บบอกบ่ได้ขายกันแล้วให้มันอัน
แผนกย่างย่างอย่างเดียวคือใจดีแท้ แผนกกินบัดกินอย่างเดียวแหม
กิมแล้ว
กินน้ำหลังกินน้ำหลังเจ้าค่ะ
โอ้ย เป็นคอยคอยก็สิเป็นแผนกกินไปแล้วคอย
นี่เสื้อไก่
เออจงมาให้
แล่มน้ำพระลง
ปาดพี่น้อง
มันนั่นเช้าเอาไปเห็นบ่บอก
บรรยากาศปิกนิกหน้าบ้าน คือดีแท้มื้อนี้
บ่ดีนี่มัน
ผู้ย่างก็ย่าง ผู้ซอยก็ซอย ผู้กินก็กิน
กินโลดบ่ได้ย่านเบิดพี่น้อง
อืม
หลังจากแนวนั้นชักยามา
เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า
เจ๊แหล่เพิ่นกินบ่ได้
มาไข่ต่อ
เออก่อยกับคลำหมูบ่กินดอก
แล้วก็ปิ้งชูกินบ่
เจ๊แหล่เพิ่นกะลำหมู
แม่นกินหมูบ่ได้
ต้มคือมาขาวนะ
ที่เหลือก็จักแปลงได้ดอกพี่น้องจ๋าเห็นกันแค่นี้
บ่ฮ้อน
มาบ่ทันมา
พ่อเจ้าได้คู่แฝด
เขาห้องก็ช่วยเดี๋ยวมา เปล่า
ย่างพี่น้อง แล้วก็กินกับมีสมผักเสียน
อยู่เนาะมันไปธุระมัน
แล้วก็มีแจ่วมะนาว แล้วก็แจ่วมะขามพร้อม
เออตัวใดเดียวบางนาว
น้ำเจ้าแจ่วมะขาม
จำเลาะไปแล้ว
อืม
หวานหวาน แก้วบุษ
กินกับผักสดๆ
เจ้าก็เลาะหา
พักกันจองเนี่ยฮะ
ผักน้ำ
แม่
พ่อใหญ่สร้างไปใช้ยายรุ่น
ไปฉีดยามันพันมา
ไปสวนมันพี่น้องจ๋า ยังบ่ทันแล้ว
ข่อยนะคันคอมันเขาเอาหายจองมัดแล้วมาหาย
ปลาตัวทำอันนี้บ่แม่นปลาเผาเด้อหมูเผา
ไม่ใช่อังคารเลยไม่ใช่อังคารนะน้อง
วันกลุ่มกลุ่ม
คนนี้ คนนี้สร้างอายุสวนกุหลาบก็ไปฉีดยาหมักลำไย
แต่ฉันอ้อยที่เก่งบ่ได้กินได้
เจ๊แหล่กินได้อยู่บ่นี่เหรอ
ได้อยู่เจ้าค่ะ
บ่มีหยังที่เจ๊แหล่กินบ่ได้
นางกินได้อยู่พี่น้อง
ตัดกินก็ตัดกินบ่แห้ง
ประเภทปิ้ง ประเภทต้ม ประเภทหยัง แต่ว่ามันบ่เผ็ดเนาะ กินแต่ว่าสิบ่ได้กินจ้ำแจ่วคือหมู่
บ่ได้ออกต่อไม้
คุณแม่ก็อยู่บ้าน
จักเราไปแซ่บบ่เห็น
เออ เราไปอันนั้น
แล้วแป้งฟอง
ไปปฏิบัติธรรม
แล้ว
อยู่วัดมาลัยทอง
เดี๋ยวไปโทรมาบอก
เอาไผไปชงแล้วนะ
จากไปไม่ใช่จังเลย
มีรถนะคะ
มันรถบักทงบ่
มีรถใหญ่เขาพาไปอีกต่างหาก
ตามเราอาจจะบอกหน้าบ่บอกคุณจะไปวัดมัน
หมดแล้ว
ในรถมันรถรถไฟฟ้ามันจะเชิญมาต้นกันไป
นี่รถไปนะ
รถบักใหญ่
ไม่ค่ะยังไปหอดบักล่อง
รถไปบักดี
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับ
นั่นเจพุทธ
เพราะว่าเมนูปิ้งย่างนี่บ่ได้ค่อยได้กินได้นานๆทีสิมีโอกาสเนาะ
แม่
บ่ได้กิน
เอาแล้ว
เพราะว่าหมูกระทะก็กินบ่อยแล้ว
พันคอ
มันกินอันนี้บ่
บ่าวหมีก็เลยบ่เลี้ยงหมูกระทะ ปกติสิเห็นบ่าวหมีเลี้ยงหมูกระทะเดือนละเทื่อเนาะ
ปั้นออกอย่างนี้นะ
เดือนละเทื่อสองเทื่อ แต่ว่าเดือนนี้ก็
มือจอดนะบ่
บ่ได้เลี้ยงหมูกระทะเนาะ เปลี่ยนเป็นหมูย่างแทน
อยากจะแสบนะเจ้าค่ะ
เจ๊เอาเนี่ยเอาเอาเอา
คันย่างร้อนๆใหม่ๆแบบนี้ก็แซ่บอยู่เนาะ
เออ
ผู้ย่างก็ย่าง ผู้กินก็กินจังซี่ ถ้าย่างเย็นแล้วก็บ่แซ่บเด้บัดนี้
นี่เข้าไปทั้งฟางเลย
มันแข็งมันเหนียว
เอาแล้วกูพลาดมากใช่ป่ะกูบุกินนี่
เอาก็ลืมเพิ่งเขา
อืม
โฟกัสติบข้าวพายมากระติบไปกระติบมันติบห้าวไอ้หยังนี่
ใหญ่
เขาทั้งกระช่วยนะมันฮอด
ไม่จะกินมือกันอะ
เอากินแม่กินมาก็เจ้ากินเบิร์ดบ่หักกันดี
กินพวมฮอดพอดพวมเมา
นี่ ยายรุ่นว่า
จะแม่นมาคากโลด
อืม
เอออย่าเมาไฟสิพอนได้เนาะ
ถาม
คือเก่า
ซ้อมมึงเด้อไผจกข้าวเฮาเหรอ
เรารวยแล้วก็ แล้วพ่อจะดองดอง
ข้าวเฮาน่ะเอาไว้ขาย
อืมหัวหน้าว่าเอาไว้ขาย
กินข้าวไผข้าวมันเด้อ
ที่มาอย่าที่มา
เบิ่งแล้วบ่มีติดข่าวตัวเองหัวนี่
อ่า
ว่าไปพี่น้อง
บ่ได้ขาย
ตลกเฮฮา
บ่ได้ขาย
ช่วงนี้ก็แห้งแล้งบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เลยสิให้พายติบข้าวพายอันไผมันมาเองเนาะ
มึงอย่าที่ใช่ไหม
สิให้เลี้ยงเบิดซุอย่างก็บ่ไหวเด้เจแหละ
อ้าวก็เรียก
เลี้ยงอาหารแล้วมันมาเลี้ยงข้าวพร้อมแหม
มันแรงเหรอ
ปีนี้แฮ่งย่านบ่ได้เฮ็ดนาอยู่
อืมนั่นก็ยังไปเอาปะ
เนาะเดือนเจ็ดแล้วยังบ่ได้อิหยัง
เลี้ยงก็เลี้ยงหัวก็เลี้ยงคนอมแอมนี่บัดยามหน้าก็เอื้อนเขามาดำหน้าซอย
ไปเลาะหายังเนาะ
โอ้ยแม่นอยู่บ่
แม่
แม่นดำนาผัดนี้ทงไผทงมันบ่จัก
บ่
ไปก็เด้อข่อยมันแรง
แมลงพาดบอก
รถบอกให้ปลาออกบ่ลงท้องเลยเนาะ
จื้อไว้เด้อทำแล้วว่าฝนตกสิมาดำนาซอย
ตามซอย
คันฝนตกแล้วไปนำพ่อใหญ่ไข่มาก่อนโลด
ซอยอยู่คู่ปี
จะไล่ปลาแล้วเหรอวะ
คำหนึ่งจะสิบตัว
เออของกระจุ่มลงกระชิบต้นเลยแหละ
อ่า
บาทเดียวเลยเนาะ
มันบ่ได้ยาก
โอ้ย
มันทีเนี้ย
อย่างนี้ก็ปลาไว้ไว้แล้ววะ
เฮ้ย ตั้งจึกอ้าวนี่นะจะมาจากต้นแหละ
ก็เดียวว่าขั้นหนึ่งนะให้หนึ่งนั่นนี่จังสิได้เปรียบจังสิได้เปรียบ
ให้หนึ่งไปดำ อ๋อไปดำให้ละตัวมันเป็น
มีสมผักเสียนพร้อมเด้ แต่ว่าไปเก็บกับคู่แฝดเมื่อขั้นสมเมื่อคืนยังบ่ทันเป็นเนาะมื้ออื่น ยังอยากขมๆอยู่
เอามาพี่น้ำนั่น
จอยเข้าไปแนะนำนะลูกเข้าไปไง
มันไม่ใส่
น้ำเย็นอยู่ตู้พุ่น อิ่มแล้วบ่ทำ
ฮอชิมอนฮอ
คันอิ่มแล้วเขาใส่เจ้าได้อบัดนี้
ใช่
บ่ทันได้ยินเราว่า
บ่ยิ้มตัวออกไปยัง
ฟังแต่บักจ้อยนะกูว่าจ้อย
ไผอยู่เถียงใส่ยายรุน
บ่มี
กินผักเยอะๆ
จะได้ตัวเร็วๆสิ
จะได้ตัวกลม
ผักก็สิมีอ่าสะระแหน่
ๆพอลงบ้าน
กะหล่ำ
สองน้ำปลาจ้ำห้างพริกดิบ
อ่ะโอ้ย
นี่
ตัวแซ่บแซ่บ
ปลาแดกเด้อคอยว่า
ก็ว่าพี่
ปลาแดกหั่นนะ
วอนเอาลงพื้นอยู่กับซามมันหมดแล้ว หมดแล้ว เนาะ
เสียงซ้ำเลย
สองชาม
นี่ ลีดหมูกระบอกแพงพี่น้องกิโลละเจ็ดสิบกว่าบาท ลีดหมูหูหมู
มาข้อได้โลตัวยังติดใจอยู่
เอาไปเราก็ยังว่าตรงเลย
เอ้า
สามถ้วยสิบ
มาข้อ
สามตัวสิบพัน
หวานบ่
ชื่ออันนี้แม่จูนมันมาข้อแล้วโดกดไปเห็นขึ้นนี่ก็ติด
สามถ้วยเศร้าบาท
บ่ทันชู
ปิดกิน
ไผ
ได้มันอยากซุกแล้ว
คันนั้นน่ะแล้วนอนรับหรือเจ้าก็มอดโค้มขึ้น
มาข้อไผ
แล้วคือข้อนตกแวว
ต้องไม่เท้า
อืม
เขาไม่หักจูนมัน
ตู้
อ๋อบ่ยาก
ชกมันแล้ว
เนาะ
ชื่อมันแล้ว
ว่าจะหักมันแดงก็ใช่ถึงแล้ว
มันบ่ทันสุกอืม
มันชุกมันกำลังหุงก้น
อืมแล้วพอดีกินชมนะ
ไปโจ๊ะ ชิมนะ
อืมพอจะปิดกินที่มาขึ้น
น่ะ ตำรวจเรียบร้อย
อืม
ฉันอยากปิดลายกระยันทอนทุนหมกแวว
อิ่มแล้วทำ
เรา
อืมไปซื้อเอาเจ้าเจ
คือบ่เข้าไป
เหมือนชื่อแล้วกับบอลนะดอก
ไปอิ่มผู้นั้นจับกล้องเขาว่า
อยาก
ผมป้าเล่าไปทางอื่นอยู่แล้ว
อยากถึงย่าน
กินฮ้อนๆพี่น้อง
บอล
ย่านมันแห้งกันที่พึ่งกันแวว
อ่าผู้มาก่อนก็กินก่อนอิ่มก่อนผู้มาหลังก็กินน้ำหลังอิ่มน้ำหลัง
แล้วอิ่มแล้วพออิ่มไปเป็นมือกล้องในห้องน้ำกินข้าว
ไป เอาน้ำ
บัดมาลูก
บ่ซิมอนพ่อเจ้าเฮ็ดหยังซะ
สายแฮ
เอาเราบ่มาบ่
ท่านมากับน้ำล้างโม่แล้วโม่กินแล้วแล้ว
ให้มันมาให้บริจำป่า
บ่มาดอกเขาเปิดโทรทัศน์
บ่ค่อยมาพี่น้อง
เอาซอยปากเลยนะ
อ่าพ่อคู่แฝดเดี๋ยวหลายคนมาสิหาว่าอั่นบ่มีบ่เอิ้นบ่ให้กินน้ำบ่แม่นเด้ แต่ส่วนใหญ่น่ะกินหมูกระทะกินหยังเฮือนแล้วบ่ค่อยมาบ่ค่อยเห็นหน้าแล้วดอก เนาะ
ฉันจำปลาแล้วมาเหรอ
คือพ่อใหญ่ไข่กันแล้วแต่ถ้าเป็นอาหารที่เรามักเราก็มากิน
อารมณ์
ถ้าอาหารที่บ่บ่มักเพิ่นก็บ่มากินเนาะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งก็สิบ่ค่อยเห็นหน้า
มื้อนี้เรามักผักหวานเลยผักหนาม
อืม
เรามา
หมดแล้วมือนี่ได้น้ำมาข้อพุ่น ซื้อมาข้อไก่ พืชหาสมอยู่แล้ว
เพิ่นไข่แล้วเพิ่น
เออพอแนมเห็นมาข้อปะโถจังเลยยายแล้วเอิญยายลีแต่
อีวันตับหูเอิ้นน้องเว้นคือจะเหมาะอยู่
หึมาหุ้งบ่เขาจะเปียก
ยันบ่ไข่หรือยัง
ย่าง
ยาก
ย่างหมูแซ่บๆพี่น้องเนาะ กินร่วมญาติ
สองค
กินข้าวเว้าพื้นไปนำ อืม
มีความสุขบ่
นี่แหละ ความสุขของการกินข้าวคือได้กินร่วมกัน
กินน้ำบอก
อืม
บัดมาลี่เห็นยังบอกให้ไปเป็นมือกล้องให้หัวหน้า
ำแห้งรีครับ
อืม
อย่าไปบายมาลูกมันหนาเกลียด มือบ่ละ
ออกไหม
ไปเป็นมือกล้องไปหลับ
แต่ว่าย่างไปน้ำกินไปน้ำกะ
ทำมัน
โอเคเนาะคันมันเย็นแล้วมันบ่เป็นตะกินได้ หูหมูนะครับมันเย็นแล้วมันแข็งมันเหนียวเด้
เหนียว
เฮาย่างใหม่ๆนี่ก็แซ่บอยู่พี่น้องมัก อ่าพ่อใหญ่สร้างเพิ่นมัก ใส่กระเทียมใส่ตะไคร้
มันอันกินเว้นนี่เนาะเบิ่งในคลิป
แต่เพิ่นยังไปฉีดยามันอยู่เพิ่นบ่ทันมาซ้ำ
แซ่บเดี๋ยวให้มันหอม
จิ้มบักหอย
เอามาพวกมัน
หัวละคำละคำละม้วนปาก
ยายอย่าบอกมันปาดมือนะ
ถ่ายฝนตกก็บ่ตกพี่น้องพาห้องอยู่หึมหึม
มันนี้มีอิ่มซิมมันนี้มีเสียงห้อง
นี่จังคือ
โอ้ยแต่มันบอกว่ามือฮื้อผู้ใดมันบอกว่านี่นะท่านได้ฮอด มือฮื้อมือฮื้อมันว่าแต่มิดฉันมื้อนี้มันถามมันทันฮอดมือฮื้อ
อันห้องมือเลยจะมือ
มือฮือหรือปีฮือยายรุ่น
มันว่า
มันผ่านมาจากมือ
วันที่สองหาวันที่หกพายุฤดูร้อน
วันนี้ที่จะได้รางวัลละ
วันที่หนึ่งแล้วมื้อนี้
ที่หนึ่งว่านนี่
เออสอง
สองวันนี้แล้ว
แน่จ้ะจุกใจตอนดึกๆบ่จักมาฮอด
มือมือบอลมือ
วันที่สองหาวันที่หก
อย่าอัดเด้อเต่าพ้นมันสิบ่ตก
ให้ระวังพายุฤดูร้อน
มันยังหูถามประบุญแล้ว
มื้อใดยายพ้นน่ะตอนใดบ่จักไรแต่เราอะบ่จัก
เอ้ยเรายังบ่ทันได้เบิ่ง
บ่ยาย
มันจะกินข้าวแรกมันจะกินโจ๊กอะไรวะ
เนี่ยแทน
กินข้าวแรกแล้วมันกินโจ๊กแล้วผลนะ
ฟาดมาบ่ยาย
ยิ้มยิ้ม
ปกติสิบ่ค่อยเห็นสาวแสงมากินข้าวนำเด้น้อยนัก แต่มื้อนี้เพิ่นมากินข้าว
วันอะไร
เพิ่นอยู่บ้านคนเดียวคุณยายอันไปวัด เป็นจะได้แสงมื้อนี้ได้ขายดีอยู่บ่
ขายดี
ขายดีซุมื้อมีน้ำอ้อยพร้อม อ้อยเดี๋ยวพาวเร่งขายมันเบิดเด้อขวดละห้าสิบก็ขายไปโลด ยังเต็มสวนอยู่ แสง มื้ออื่นลงเฟซประกาศ อ่าน้ำอ้อยราคาพิเศษ ขวดละห้าสิบบาท
ลดราคาลงมา
เออปั้นขายมันเบิดสวนโลดเฝ้า
เออจะ
มันยังหลายแล้ว
เอาคั่วเอาตัวไม้มันขึ้นแล้วเนาะมันออกดอกหมดแหละ
อืม มันสิเข้าหน้าฝนแล้วขายโลดขวดละห้าสิบก็ดี
แล้วมันเป็นเจ้าบ่ได้มันเป็นเจ้า
ปกติขวดละหกสิบเพิ่นก็หกสิบเพิ่นขายเนาะคันไปส่งก็เจ็ดสิบ
แล้วน้ำลายนั่น
แม่นบ่
เออยามพ้น
คันไปส่งหกสิบบัดนี้ก็แบบ
เออ
ว่าให้จับเกาะบ่ได้
เริ่มค่ำเริ่มมืดพี่น้องได้ได้ยินเสียงแมงง่วงห้องบ่าวแป๊บสาวันแปลงใดคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
นางวันไปเวียบ่แป๊บก็ฉีดยามัน
อืม
เหี่ยมันก็บ่แสง
บอกเลย
บ่แสงกัน
มันเป็นเพี้ยบ่
พิษมึงให้เอิ้นพ่อคำ
บ่เอ้ยฉีดยาบำรุงมันให้มันโตเร็วบ่ได้
เออบ่แม่นฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาบำรุง
ฉีดยาบำรุง
ถ้าแอนอยากให้ทายไปให้เบิ่งว่าเก่าของเพิ่นผู้ใดงามกว่ากันโอ้ย
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
ลูกของคนแอน
พอไปเข้าเฮ็ดหัวพุ่น
อิ่มแล้วน้องทำ
ยังเหลือสองชิ้นสุดท้ายจีแหล่เราเสียไปให้สามีเรา
กินบุญกินเที่ยว
ข่อยเผาข่อยจองได้ยายบุญตอนนี้ข่อยบ่ทันได้กินได้
อืม
จะเปลี่ยนแผนก
กินอิ่มแล้วมาย่างบุญ
บอกให้บุญอิ่มอิ่ม
เจแหล่รังแกยายบุญพี่น้องจ๋า
ไฟเต่าคนที่มีไฟจูยอมลงยอมลงอยู่ฟ้าหันซ้ายขึ้นสูงเตือนหลวควันน่ะให้มันอ่อนลงอีกแหละ
บ่บ่มัน
ไม่ใหญ่
ไม่ไม่ไม่บาป
บรรยากาศบ้านนายามเย็น
ถ้ามันติดแล้วส่งท่อขึ้นบ่แซงเฮ็ดนะ
ค่ำๆนั่นนี่มันก็อากาศเย็นใช่ไหม
อืมถ้ามันเข้าหูดัง
ตอนนี้นะสิสิทุ่มหนึ่งอะเด้พี่น้อง แต่ว่ายังเห็นแสงแดด อ่า อันนี้อยู่ ตะเวนยังเว้นอยู่
นานค่ำยามอยากแจ้ง
ยังบ่ทันมืด
ไม่ไหว
ตีห้านะให้ก็แม่นหกโมงเช้า
เออ
ตะเวนขึ้นแล้ว
ขนาดหกโมงเช้าซ้ำเจ็ดโมงเช้า
เอาแสงมื้ออื่นสิไปอยู่นี่ ไป
ขายดีแล้วบ่อยากปิดห้าง
เอาแปดโมงเขาก็มาก็เปิดฮ้าน
แปดเก้าโมง
เก้าโมง
เออไปอยู่ยังเราก็เนี้ยไปเช้าก็มาเช้า
พ่อเลยวัน
ไปตีห้า
จะเปิดห้าง
มาเจ็ดโมงแปดโมง
ที่ตรงเฮียนแหละมันเงียบบ่ได้ขาย
ก็ขาย
แล้วก็ขาย
จักมาได้ใช้มื้อนี้นะ
แน่
บ่ได้ผู้เคยเห็นจักดีเด้
แน่
มีแต่คนใหม่มาเลย
ก็แสดงว่าพวก
อ้าวลูกค้ามันก็เช้ามากไงเลยแหละเนาะ
อ้าว
ผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าแล้วก็ไปเรื่อย
แสงเจ้าอย่าน้อยใจถึงสิปิดโรงเรียนเฮาก็มาซื้อน้ำเจ้าคือเก่าเป็นเว้าอีก
เออ
เนยนะบ่
มันฮ้อน มันแดดฝนบ่ตกพี่น้อง สาวแสงเพิ่นได้ขายดีเพิ่นบ่อยากปิดร้าน
นี่นี่นี่
มื้ออื่นวันอาทิตย์ว่าสิชวนนางอันข้ามไป
ตรงนี้แล้ว
ฝั่งไทยไปหาซื้อของเนาะอุปกรณ์อ่าวัตถุดิบเพิ่นเบิดเนาะพออยู่ร้านอยู่ลาวบางครั้งก็บางอย่างก็บ่มีขายพวกอ่าวัตถุดิบเค้กจังซี่น่ะบ่มีขาย ว่าสิพาเพิ่นไปซื้อ
อ่าผมด้วยเนาะ
ว่าสิไปตลาดอำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ
ๆเด้อมาเด้อมาเด้อ
มื้ออื่น วันตลาดวันอาทิตย์
นี่บ่มีตัวเรียน
มักมีบ่สุก
น้ำมากินไหมครับน้ำมากินนะครับ
หมักถั่วมาซ่า
น้ำน้ำน้ำ
จะได้ตาม
สวัสดีจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดกินแล้วมายกเตาออกเมตาซี
เขาบ่ได้เอิ้นก็ได้
เออ
ไปเช้ามาเก็บเตา
อืมให้บอกให้ยาก่อนเนาะทำ
ไปแม่ทำ
นี่ใส่จานมาฟังนี่น้ำยายเล
อันนี้มันหมักมี่ก็เดี๋ยวว่า
มันสุกแล้วท
สุกแล้ว อย่าคุ้มแห้งหลายให้มันสิบุอำใน
ว่ามันกินน้ำเย็นว่ามันกินน้ำ
มาเบิ้งไข่ตรวจเบิ้ง
ำนั่นเด้แจ่วมะขามเนี่ยเอามาถ้วยหนึง
เบิ้งไข่ตรวจเบิ้งมา
ผู้ป่วยหนัก
ของฝากจากอำมาลา
เฮ็ดกินเลยเฮ็ดเจ้ายั่วๆบ่กินทำข้าวนะ
ผู้ป่วยหนัก
นั่นจะเก็บลงไว้บูชากันเลย
มันคือบ่ได้กินวะ
มันบ่ทันสุก
เจ้าก็กินน้ำเลยสิ
เบิ่งในตะขวัญนะก็ห้อยปิดใหม่
ใหม่บ่อย่าง
เฮ้ย
ๆ เอาไปไว้มึกยังมึกแห้งบ่
อะไรเอ่ยอันเนี้ย
น้ำพริก น้ำพริกยังอ่านมึงดู
อุ้ยอ่านไม่เป็นหัวหน้า แมงดาบอก
น้ำพริกปลาหวาน
อ่านอ่านตัวเล็ก
น้ำพริกตาแดงนะ
ตัวน้อยนะน้ำตัวน้อยเสน่ห์นี่
แน่แน่
แม่
น้ำคะแนน
แม่ตัวมอเสน่ห์
แม่กะทิ
แม่อีกแม่
โอ้โห
แม่
แม่ตัวคอสละคะ
มาใครกิน ชิม จะได้รู้รสชาติ
ไว้น้ำพริกน้ำปลาหวานบ่ มันคือแล้วแบบนั้นหรือน้ำพริกตาแดง
มันบ่ได้แล้วนะ
เจ้าซีเบิ้งเจ้าเอานิ้วนะซีเบิ้ง
กินแล้วไปอ่านพ่อจะละอาคากับพ่อจะละอือคืออยู่
มีแต่พวกบ่เป็นหนังสือ
ปากนะ
แล้วเขาก็ญาติเปิดแร่นี่ปลาแล้ว
น้ำปลายาง
กินไม่ได้พักน้ำเนี่ยมันมาแต่ไกลแล้วภาคหัวไอ้พวก
เพื่อจะได้กิน
หัวบ่
ปลาโอ้โหคองหมดเลย
มันจ้ำมันน้ำพริกนะ
อิ่มแล้วพรชัย
ไล่แต่พักน้ำ
ถามยิ้มแล้วแปลบ่วงนะเด้อ
นั่น
บ่วงกับถ้วย
แม่จะไปรวยผมมาข้างน้
เขาจูดให้อ้อยก็แห้งมันเกิดเลาะห้องนะ
ำแฮ่ก็งามบ่
กับผ้าป้านะ
ตื่นแต่เช้าเด้อแซงมื้ออื่นมาสู้ตีห้าตีห้านะมันแดดขึ้นแล้วตะเวนขึ้นแล้ว
มันแจ้งอะไรที่หา
จะพาไปตลาด ตลาดนัดยามเช้าอำเภอสนุมานจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องจ๋า
เออสี่โมงนะไปนะมันพอดีแล้วเพื่อเข้าไปฮอด
โอ้ยสิไปเช้าอีหยังไปช่วยๆก็ได้ ไปเจ็ดโมงก็ได้ เพื่อไปพุ่นน่ะ
พ่ออีเมยไปยังบ่มีผู้ใด
พูนช่วง
เจ้าของก็ยังบ่ได้ลง
เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงผู้คนหลายนั่น
สามตัวให้อ้ายน
เออไปสี่โตก็ได้หา
สิย่างปลาหมึกบ่หรือว่ามันไหมค่อยย่าง
อยากปานใหม่เด้อ
นี่ไปอีก
ำ
อิ่มกันแล้วพี่น้องยังเหลือหลายอยู่เด้โบเบิร์ดได้ซื้อมาสามโลนะ
บ่เบิดได้ไผไปสิเบิด
นี่
อ่อนเนี่ยบ่ได้
พุ่น
ยำบ่ได้
ยังเต็มถาดอยู่
มันเข้าแควเราก็ยอมแล้วลูกอ่อนมันน่ะ
ซอยยังแบบนี้
รีดน่ะซอยเพิ่นแหน่
อยู่มาพี่
พอได้บัดนี้ไว้
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาฮอนนี่ก็บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ๋าไปแล้วสบายดี
ขอบคุณหัวหน้าเลี้ยงหมู
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ทางนี้ย่างปลาหมึกต่อ
มันคมกันอย่างเทิงนะ
ยากเลยนะ แก้มเหล้าแก้มเบียร์ โอ้ย